เรื่องราวของสาววัยสี่สิบที่กำลังจะหย่ากับสามี เธอกับลูกๆเนี่ยเลยย้ายบ้านมาอยู่ที่ แอล เอ เพื่อหวังจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ จนเธอเนี่ยได้เจอกับผู้กำกับหนุ่มวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ที่เขากับเพื่อนเนี่ยได้มาเช่าบ้านของเธออยู่ ซึ่งในการเจอกันครั้งนี้ก็เลยทำให้เกิดความรักต่างวัยขึ้นมา และเหมือนว่าทุกอย่างเนี่ยจะไปด้วยดี แต่อยู่มาวันหนึ่ง สามีเก่าของเธอเนี่ยกลับมาขอคืนดี มาเลยทำให้เธอเนี่ยต้องเลือกว่าจะกลับไปหาคนเก่า หรือกินเด็กให้เป็นอมตะกันแน่ ในภาพยนตร์เรื่อง Home Again กลับบ้านเรารักรออยู่ แรกเรื่องมาเนี่ยจะเป็นการเล่าเรื่องของอลิสเกี่ยวกับครอบครัวของเธอ ที่พ่อเธอนั้นเป็นผู้กำกับชื่อดัง ส่วนแม่ของเธอนั้นก็เคยเป็นอดีตนางเอกมาก่อน และภาพเนี่ยก็ตัดมาที่อลิสที่เธอนั้นแอบร้องไห้อยู่ในห้องน้ำแต่ลูกๆเนี่ยก็มาเคาะประตูเซอร์ไพรส์วันเกิดกับเธอซะก่อน โดยอลิสนั้นมีลูกสองคน นั่นก็คืออิซาเบลกับโรซี่ซึ่งเธอเนี่ยก็ได้พาลูกๆย้ายมาอยู่ที่ลอสแองเจลิสลูกๆที่ต้องย้ายโรงเรียนก็รู้สึกไม่มั่นใจขึ้นมา แถมยังบอกว่าพวกเธอน่ะชอบที่นิวยอร์กมากกว่า พอได้ยินอย่างนั้นเนี่ยแม่ก็จ๋อยไปเลย ต่อมาเราเนี่ยก็จะได้เจอกับแฮร์รี่ที่กำลังโดนไล่ออกจากที่พัก เขาเลยรีบไปบอกเพื่อนๆ roommate ที่ชื่อว่าเท็ดดี้กับจอร์จโดยทั้งสามคนนี้ก็มีอาชีพเป็นผู้กำกับรุ่นใหม่นั่นเอง กลับมาที่อลิส ระหว่างที่เธอเนี่ยกำลังออกแบบบ้านให้ลูกค้า ออสตินสามีเก่าของเธอเนี่ยก็โทรมาอวยพรวันเกิดให้เธอ อลิสเนี่ยก็บอกเขาว่าลูกๆเนี่ยถามถึงพ่อทุกวันเลย เขาที่เงียบไปสักพักเนี่ยก็พูดขึ้นว่าที่จริงแล้วเนี่ยเขาคิดถึงเธอมาก ตัดมาที่สามหนุ่ม พวกเขาเนี่ยก็มาดื่มฉลองกันที่ร้านแห่งหนึ่ง โดยอลิสกับเพื่อนเนี่ยก็ได้มาที่นี่เหมือนกัน และเพื่อนที่เห็นว่าเธอเนี่ยเลิกกับสามี เลยจะนัดเดทให้กับเธอ แต่เธอเนี่ยก็บอกว่าเธอไม่พร้อม เพราะว่าเธอเนี่ยยังไม่เซ็นใบหย่าด้วยซ้ำพออลิสเนี่ยเดินมาที่บาร์ แฮร์รี่เนี่ยก็มองเธอไม่หยุด โดยที่เขาเนี่ยก็เริ่มแนะนำตัวกับเธอ และบอกว่าเขาเนี่ยอยากดื่มด้วย ในคืนนั้นสองแก๊งต่างวัยเนี่ยก็มานั่งดื่มด้วยกันอย่างเมามัน และแฮร์รี่เนี่ยก็เหมือนจะชอบอลิส คอยแอบมองเธออยู่ตลอดเวลา ก่อนที่เขาเนี่ยจะเข้าไปเต้นกับเธอ แบบว่าใกล้ชิดสุดๆ และทั้งสองเนี่ยก็ยังมาเต้นเข้าจังหวะกันต่อที่เตียง แต่ว่าแฮร์รี่ที่เมามากเนี่ยก็พลาดโอกาสขึ้นสวรรค์ครั้งนี้ไป เช้าวันนั้นชายหนุ่มทั้งสามเนี่ยก็ตื่นขึ้นมาที่บ้านของอลิส จอร์จที่เดินสำรวจบ้านของเธอ ก็เผอิญได้เห็นอุปกรณ์กำกับหนังเต็มไปหมด ตัดมาที่แฮร์รี่ เขาเนี่ยก็ได้ตื่นขึ้นมาและขอโทษกับอลิส เธอเลยบอกว่าสมัยที่เธอเนี่ยอายุเท่าเขา เธอก็เมาแบบนี้ตลอด ในตอนนั้นยายเนี่ยก็ได้พาลูกๆของอลิสกลับมาส่งที่บ้านพอดี แต่ในตอนนั้นแฮร์รี่เนี่ยก็เปิดประตูออกมาเจอเด็กๆเต็มๆ และพอเขาเนี่ยได้เจอหน้ายาย ก็คุ้นๆเหมือนเคยเห็นเธอที่ไหนมาก่อน จอร์จที่เดินมาพอดีเนี่ยเลยบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นบ้านของผู้กำกับชื่อดัง และยายเนี่ยก็คืออดีตนางเอก ส่วนอลิสนั้นก็เป็นลูกของผู้กำกับนั่นเอง แฮร์รี่เนี่ยก็แนะนำตัวกับยายว่าเขาเนี่ยก็เป็นผู้กำกับเหมือนกัน ก่อนที่เขาเนี่ยจะชมยายว่าพวกเขานั้นเป็นแฟนคลับของเธอ คุณยายเนี่ยก็เลยเกิดถูกชะตาขึ้นมา ก็เลยนั่งคุยกันยาวเลย ส่วนอลิสที่มีนัดกับลูกค้าก็เลยต้องขอตัวออกไปทำงานก่อน แฮร์รี่เนี่ยเลยเดินตามออกมา และจะขอแลกเบอร์กับเธอ เธอเลยถามว่าเขาเนี่ยอายุเท่าไหร่ พอรู้ว่าเขาเนี่ยอายุแค่ยี่สิบเจ็ด เธอก็เลยปฏิเสธเข้าไป เมื่ออลิสเนี่ยมาเจอลูกค้าที่ต้องการให้เธอเนี่ยออกแบบห้องให้ลูกสาว ลูกค้าเนี่ยก็ทำตัวยุ่ง แถมยังไม่ชอบงานของเธออีกด้วย เย็นวันนั้นอลิสที่กลับบ้านมาก็เห็นว่ายายเนี่ยยังนั่งคุยกับทั้งสามคนเหมือนเดิมยายที่ชอบพวกเขาเนี่ยเลยขอให้อลิสให้พวกเขาเข้าพักที่นี่แต่อลิสเนี่ยก็ไม่โอเคบอกว่าเธอและลูกๆเนี่ยคงอึดอัดแย่เลยก่อนที่เธอเนี่ยจะหันไปเห็นว่าลูกๆเนี่ยกำลังเล่นกับเขาอย่างสนุกสนานมันเลยทำให้เธอเนี่ยรับข้อเสนอให้พวกเขาเนี่ยเช่าที่นี่ได้จากนั้นแฮร์รี่เนี่ยก็มาคุยกับเธอเป็นการส่วนตัวเขาเนี่ยก็ได้บอกว่าเขาเนี่ยอยากรู้จักเธอให้มากกว่านี้ทั้งสองเนี่ยเลยตกลงว่าควรเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนกันไปก่อนอลิสเนี่ยเลยพูดเสริมขึ้นมาว่ามีเพื่อนชายต่างวัยบ้างก็ดี เช้าวันต่อมาจอร์จเนี่ยก็เข้ามานั่งอ่านบทหนังของพ่ออลิสอลิสเนี่ยก็เอาเรื่องโปรดของพ่อมาให้ดูเขาเนี่ยเลยถามเธอว่าทำไมเธอเนี่ยถึงเพิ่งย้ายมาบ้านหลังนี้ล่ะเธอเลยเล่าให้เขาฟังว่าเธอกับสามีเนี่ยกำลังจะหย่ากันแต่ในตอนนั้นลูกค้าเนี่ยก็ส่งข้อความให้อลิสไปหาด่วนเลยเธอเนี่ยเลยพึมพำว่าวันนี้เธอเนี่ยต้องพาลูกไปเรียนดนตรีเขาเนี่ยเลยอาสาจะพาลูกของเธอไปเรียนดนตรีให้เองซึ่งจอร์จเนี่ยก็ต้องขับรถเก่าของพ่อเธอออกไประหว่างทางบริษัทผลิตหนังแห่งหนึ่งเนี่ยก็โทรมาบอกว่าพวกเขานั้นสนใจงานเขียนของจอร์จมากจอร์จก็เลยบอกว่าเขาเนี่ยต้องปรึกษาเพื่อนๆดูก่อนแต่ว่าบริษัทนี้เนี่ยกลับพูดกรอกหูบอกว่าเขานั้นควรดังคนเดียวมากกว่าลูกสาวของอลิสที่ได้ยินเขาคุยโทรศัพท์ก็พูดขึ้นมาว่าบางทีเนี่ยเขาควรจะลุยเดี่ยวไม่งั้นเขาเนี่ยอาจจะเสียใจภายหลังก็ได้ได้ยินอย่างนั้นเขาเนี่ยก็อยากทำงานเดี่ยวขึ้นมาทันที ตัดมาที่อลิสลูกค้าของเธอเนี่ยก็ใช้นู่นใช้นี่สั่งให้อลิสเนี่ยดูแลบ้านและให้เธอเนี่ยเลี้ยงหมาซะงั้นเมื่ออลิสเนี่ยขับรถกลับมาที่บ้านสามีของเธอเนี่ยก็โทรมาบ่นเรื่องที่เธอเนี่ยให้คนแปลกหน้ามาเช่าบ้านเธอเลยบอกว่าให้เขาเนี่ยมาหาลูกที่บ้านบ้างสิแต่ถึงยังไงเขาเนี่ยก็ยังไม่ว่างบอกว่าต้องคอยดูแลศิลปิน เย็นวันนั้นสามหนุ่มเนี่ยก็เตรียมทำอาหารไว้ให้เธอกับลูกๆแถมพวกเขาเนี่ยยังฉายหนังของพ่ออลิสให้ดูอีกด้วยอลิสกับลูกเนี่ยก็ยิ่งประทับใจในตัวพวกเขาเข้าไปอีก จากนั้นอลิสเนี่ยก็ได้ขอบคุณกับแฮร์รี่สำหรับการดินเนอร์ในวันนี้เขาเนี่ยเลยชมเธอกลับว่าเธอนั้นเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เก่งมากแถมยังบอกว่าสามีเก่าเธอกล้าปล่อยเธอมาได้ยังไงและเขาที่ห้ามใจไม่ไหวก็ได้เผลอจุ๊บเธอไปเต็มๆแต่อลิสเนี่ยก็พยายามห้ามบอกว่าเธอเนี่ยอายุสี่สิบแล้วแต่เขาเนี่ยก็ไม่สนเพราะเขานั้นปิ๊งเธอเข้าเต็มเป่า เช้าวันต่อมาสามหนุ่มเนี่ยก็ได้มาคุยกับโปรดิวเซอร์ชื่อดังเขาเนี่ยก็ดูมีท่าทีอยากจะทำงานร่วมกับทั้งสามคนหลังจากคุยงานเสร็จแฮร์รี่เนี่ยก็เกิดอยากเล่นน้ำขึ้นมาระหว่างที่จอร์จเนี่ยอยู่กับเท็ดดี้สองคนเขาเนี่ยก็เล่าเรื่องที่จะรับงานเดี่ยวให้เท็ดดี้ฟังก่อนที่เขาเนี่ยจะสั่งเพื่อนว่าห้ามบอกเรื่องนี้กับแฮร์รี่เด็ดขาดเท็ดดี้เนี่ยเลยบอกว่าเขาเนี่ยไม่ขัดแต่ก็ไม่ได้เห็นด้วยทั้งหมด หลายวันต่อมาความสัมพันธ์ของอลิสกับแฮร์รี่เนี่ยก็เริ่มพัฒนาขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าบางทีอลิสเนี่ยก็รู้สึกแปลกๆกับตัวเอง ต่อมาอลิสเนี่ยก็ได้มาตกแต่งบ้านของลูกค้าคนเดิมและเธอเนี่ยก็เห็นว่าลูกค้าเนี่ยจ้างคนแต่งบ้านมาใหม่เธอเลยรีบกลับบ้านมาเล่าให้เพื่อนเท็ดดี้ฟังว่าเธอทำงานให้บ้านหลังนั้นไปฟรีๆเท็ดดี้ที่เห็นเธอเครียดเนี่ยเขาเลยบอกว่าเขาทำเว็บไซต์โปรโมทงานให้เธอแล้วในตอนนั้นแฮร์รี่เนี่ยก็เข้ามาขัดเพื่อบอกว่าพรุ่งนี้เนี่ยเขาจะไปคุยกับนายทุนแต่ว่าอลิสเนี่ยก็จะชวนเขาไปงานเปิดตัวกับเพื่อนๆเหมือนกันเขาเนี่ยก็เลยสัญญากับเธอว่าจะตามไปที่งานให้ได้ ตัดมาที่งานเลี้ยงอลิสเนี่ยก็รอแฮร์รี่อยู่นานพอเห็นว่าเขาเนี่ยไม่มีทีท่าว่าจะมาตามสัญญาเธอเนี่ยก็กลับมาร้องไห้ที่บ้าน เช้าวันต่อมาแฮร์รี่เนี่ยก็เข้ามาขอโทษอลิสเธอที่โกรธเขามากเนี่ยก็บอกว่าเธอน่ะผิดเองที่ให้เขาเนี่ยเข้ามาในชีวิตก่อนจะบอกว่าเธอน่ะอายุเยอะและผ่านเรื่องพวกนี้มาหมดแล้วแฮร์รี่ที่กำลังน้ำตาคลอแต่ลูกของอลิสเนี่ยก็เข้ามาขัดซะก่อน ตัดมาที่ลูกสาวคนโตของอิซาเบลซึ่งเธอเนี่ยก็ได้มาบอกจอร์จว่าบทละครของเธอเนี่ยจะได้โชว์ในงานโรงเรียนและเธอก็ขอให้จอร์จเนี่ยไปยืนเป็นเพื่อนเธอข้างๆเวทีด้วย ในคืนนั้นอลิสเนี่ยก็ได้มาเดทกับคนที่เพื่อนเนี่ยหามาให้ก่อนที่เธอเนี่ยจะหันไปเห็นลูกค้าที่เบี้ยวค่าจ้างของเธอเธอเลยเดินไปแฉลูกค้าคนนี้ต่อหน้าแขกคนอื่นๆจากนั้นเธอที่เมามากเนี่ยก็นอนทรงตัวไม่ได้อยู่หน้าร้านจนคู่เดทของเธอเนี่ยก็ชิ่งหนีไปเลยอลิสเนี่ยก็โทรเรียกจอร์จให้มารับเธอกลับบ้านแต่พอทั้งสองคนเนี่ยมาถึงบ้านก็ได้เห็นว่าสามีเก่าของเธอเนี่ยนั่งรออยู่เมื่อออสตินได้เจอหน้าอลิสเขาเนี่ยก็สวมกอดเธอทันทีส่วนจอร์จที่ไม่อยากมีปัญหาเนี่ยเลยทักทายและรีบเดินหนีไปจากนั้นออสตินเนี่ยก็ได้ชมเธอว่าเธอนั้นดูเปลี่ยนไปก่อนที่เขานั้นจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขาคิดได้แล้วว่าเขานั้นต้องการเธอ ตัดมาที่แฮร์รี่กับเพื่อนที่ได้รู้ว่าสามีเก่าของอลิสเนี่ยกลับมาพวกเขาเนี่ยก็แอบมาซุ่มดูทั้งคู่แฮร์รี่ที่ทนไม่ไหวเนี่ยก็อยากเข้าไปขัดขวางพวกเขาแต่ว่าเขาเนี่ยก็ทำได้แค่ส่งข้อความมาหาเธอเท่านั้น เช้าวันต่อมาแฮร์รี่เนี่ยก็ได้เจอกับสามีของอลิสพอดีทั้งคู่เนี่ยก็จ้องตากันเหมือนจะเขมือบกันเลยก่อนที่แฮร์รี่เนี่ยจะเข้ามาเคลียร์กับอลิสแต่ลูกๆกับยายเนี่ยก็เข้ามาขัดจังหวะเขาไว้ซะก่อนพอเห็นว่าออสตินเนี่ยดูท่าทางสนิทกับยายแฮร์รี่เนี่ยก็เกิดหมั่นไส้เขาขึ้นมา ตัดมาที่โต๊ะอาหารออสตินเนี่ยก็พยายามกุมมือของอลิสแต่แฮร์รี่ที่เห็นเนี่ยก็เริ่มกระสับกระส่ายเกิดอาการหึงทันทีอลิสเนี่ยเลยแนะนำทั้งสามคนให้ออสตินได้รู้จัก ในคืนนั้นจอร์จเนี่ยก็ขอคุยกับอลิสเรื่องสามีเก่าของเธอแต่ว่าเท็ดดี้กับแฮร์รี่เนี่ยก็เดินกันเข้ามาทีละคนเหมือนอยากจะรู้เรื่องอลิสเหมือนกันจนสุดท้ายแฮร์รี่ที่ร้อนใจเนี่ยก็เข้ามาถามเรื่องเดียวกับเพื่อนๆเลยแต่ว่าออสตินเนี่ยก็เดินเข้ามาขัดพวกเขาซะก่อนและเธอเนี่ยก็เลือกที่จะออกไปดินเนอร์กับออสตินซะงั้นทั้งสามคนเนี่ยเลยต้องนั่งคาใจในการกลับมาของออสติน ต่อมาทั้งสามเนี่ยก็ได้เห็นอลิสกลับมาพวกเขาเนี่ยก็เตรียมตัวจะพุ่งเข้าไปถามแฮร์รี่เนี่ยได้ชวนเธอไปดื่มที่บ้านพักของพวกเขาต่อแต่ว่าเธอเนี่ยกลับปฏิเสธพวกเขาไปและอลิสเนี่ยก็ได้เห็นว่าออสตินเนี่ยทำหน้าที่พ่อได้เป็นอย่างดี เช้าวันนี้แฮร์รี่เนี่ยก็เข้ามาหาจอร์จในห้องจนเขาเนี่ยได้เห็นว่าจอร์จเนี่ยแอบรับงานแยกจากเขาจอร์จเลยพยายามอธิบายจนทั้งสองเนี่ยก็เริ่มมีปากเสียงกันไม่นานเท็ดดี้เนี่ยก็เข้ามาและบอกว่าเขาเนี่ยจะไป cast หนังมันเลยทำให้แฮร์รี่เนี่ยยิ่งไม่พอใจที่เพื่อนเนี่ยพากันแอบรับงานนอกอย่างนี้ ต่อมาออสตินเนี่ยก็ได้มาคุยกับเท็ดดี้ก่อนจะเล่าว่าเขาเนี่ยแค่ห่างจากสิ่งที่รักเพื่อจะได้รู้ว่าต้องการอะไรเท็ดดี้ที่รู้สึกว่าเขาเนี่ยกำลังดูถูกอลิสก็เลยชกหน้าออสตินไปออสตินเนี่ยก็บอกว่าเขาเนี่ยรู้เรื่องระหว่างแฮร์รี่กับเมียเขาทั้งหมดก่อนที่ทั้งสองเนี่ยจะเล่นมวยปล้ำกันไม่นานอลิสเนี่ยก็เข้ามาเห็นทั้งคู่ออสตินเนี่ยก็ฟ้องเธอใหญ่เลยอลิสเนี่ยก็เลยไล่ให้พวกเขาเนี่ยไปพักที่อื่น ต่อมาอลิสเนี่ยก็ได้มาทำแผลให้สามีเก่าก่อนที่เขาเนี่ยจะจุ๊บเธอและบอกว่าเขาเนี่ยคิดถึงเธอมากแค่ไหนและอลิสเนี่ยก็ได้ถามกับเขาว่าเราเนี่ยทำอะไรกันอยู่และพอเขาเนี่ยจะบอกรักเธอแต่ว่าเธอเนี่ยกลับขอเขาหย่าขึ้นมาออสตินเนี่ยก็ไปไม่เป็นเลย ตัดมาที่จอร์จกับเท็ดดี้เขาเนี่ยก็ได้มาหาแฮร์รี่ที่บ้านของโปรดิวเซอร์เพื่อเลยเล่าให้เขาฟังว่าเขาเนี่ยต่อยกับออสตินมาและอลิสเนี่ยก็ได้ไล่พวกเขาออกจากบ้านเรียบร้อยแล้วก่อนที่ทั้งสามคนเนี่ยจะเปิดใจคุยกันเรื่องที่พวกเขาเนี่ยรับงานนอก ตัดมาที่บ้านเด็กๆเนี่ยก็ถามอลิสว่าพ่อแม่เนี่ยมาอยู่ที่นี่ด้วยกันใช่ไหมแม่เนี่ยเลยบอกลูกว่าพ่อเนี่ยจะย้ายมาอยู่ที่ แอล เอ แต่ไม่ได้มาอยู่บ้านหลังนี้ หลายวันต่อมาสามหนุ่มเนี่ยก็ได้ย้ายมาเช่าห้องเล็กๆอยู่ด้วยกันแต่อลิสเนี่ยกลับรู้สึกว่าเขาเนี่ยขาดอะไรไปเธอเนี่ยเลยมาหาแฮร์รี่ที่ห้องแฮร์รี่เนี่ยเลยบอกว่าเขานั้นอยากไปหาเธอที่บ้านแต่ก็กลัวว่าจะเจอออสตินอลิสเนี่ยเลยบอกว่าเธอกับเขาเนี่ยหย่ากันตามกฎหมายไปแล้วก่อนจะบอกว่าเธอนั้นคิดถึงพวกเขามากไม่นานเพื่อนๆของแฮร์รี่เนี่ยก็เข้ามาเจอกับอลิสในห้องเมื่อพวกเขาเนี่ยได้กลับมาเจอกันอีกครั้งพวกเขาเนี่ยกลับตื่นเต้นเหมือนได้เจอเพื่อนเก่า ตัดมาในวันโชว์บทละครของอิซาเบลอลิสกับครอบครัวเนี่ยก็ได้รอให้กำลังใจลูกก่อนที่เธอเนี่ยจะมองไปที่เก้าอี้เพื่อหวังว่าสามหนุ่มเนี่ยจะมาทันเวลาแต่ในตอนนี้สามเกลอนั้นกำลังมาคุยงานกับเหล่านายทุนกันอยู่และเหมือนนายทุนบางคนเนี่ยจะไม่เห็นด้วยกับงานของพวกเขาแฮร์รี่ที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็เลยของขึ้นและบอกว่างานของพวกเขาเนี่ยมันเจ๋งแค่ไหนจนนายทุนคนนี้เนี่ยก็ให้พวกเขายืมรถไปดูโชว์ของอิซาเบลจนได้ เมื่อทั้งสามมาถึงโรงเรียนครูเนี่ยกลับไม่ให้พวกเขาเข้าไปจนโชคดีมีคนมาเปิดประตูให้พอดีและจอร์จเนี่ยก็รีบวิ่งไปให้กำลังใจอิซาเบลหลังเวทีตามสัญญาอิซาเบลที่เห็นจอร์จเนี่ยก็ออกมาโชว์อย่างเต็มที่ ในคืนนั้นทุกคนเนี่ยก็กลับมาฉลองกันที่บ้านของอลิสและตอนนี้พวกเขาทุกคนเนี่ยก็กลายเป็นเพื่อนกันไปแล้วส่วนอลิสนั้นก็เลือกที่จะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวท่ามกลางมิตรภาพดีๆอย่างนี้ตลอดไปก่อนที่ภาพยนตร์เรื่องนี้จะได้จบลงครับ ก็ได้จบกันไปแล้วนะครับกับหนังที่ผมแนะนำมาสปอยในวันนี้ซึ่งไม่ว่าคุณเนี่ยจะเลือกใครก็อย่าลืมเลือกเก็บมิตรภาพดีๆไว้ด้วยนะครับและภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดแปด ดาวและหากว่าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่เรื่องต่อไปสวัสดีครับ